สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนนะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ แปดนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา คุณผู้ชมสามารถติดตามย้อนหลังได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช วันนี้รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนขอเริ่มต้นที่ภาพแห่งความปลาบปลื้มของประสบกนิกรชาวไทย นับเป็นคืนที่อบอุ่นหัวใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติในช่วงเวลาเคอร์ฟิวนะคะ ซึ่งได้โพสต์ภาพประทับใจลงในสื่อสังคมออนไลน์ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าหน้าที่ฐานเชิญถุงพระราชทาน ประกอบด้วยภาพพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ไปมอบให้ประชาชนถึงหน้าบ้าน ในพื้นที่ชุมชนตามเขตต่างๆของกรุงเทพมหานครโดยพระองค์ทรงห่วงใยประสบกนิกรชาวไทยที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ประชาชนทุกคนก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้ประชาชนเชื่อมั่นหนักแน่นและรวมใจกันเป็นหนึ่งฝ่าฟันวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปโดยสวัสดิภาพ พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะคะว่าฝ่ายความมั่นคงมีความกังวลกับสถานการณ์การบิดเบือนข้อมูลการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จและไม่สร้างสรรค์ที่มีมากขึ้นในปัจจุบันท่ามกลางวิกฤตการณ์ของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยอาจเกิดจากการได้รับข้อมูลไม่ถูกต้องครบถ้วนความไม่ตั้งใจหรืออาจมีความตั้งใจต้องการเสียดสีโทษกันไปมาสร้างความโกรธเกลียดแตกแยกและไม่พอใจกันในสังคมก็ตามซึ่งการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวผ่านสื่อต่างๆไม่เป็นผลดีอย่างมากและทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงท่ามกลางความพยายามและความตั้งใจของทุกภาคส่วนที่กำลังร่วมกันนำพาประเทศและเพื่อนร่วมชีวิตทุกคนให้สามารถฝ่าวิกฤตภัยครั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงขอทำความเข้าใจร่วมกันค่ะว่ารัฐบาลยังคงระบบบริหารราชการแผ่นดินปกติโดยการแก้ปัญหาวิกฤตโรคระบาดผ่านศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า นำโดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อความเป็นเอกภาพในนโยบายและการบูรณาการขับเคลื่อนการทำงานเฉพาะกิจของทุกหน่วยงานร่วมกันในทุกมิติโดยมีเป้าหมายต้องการผลสัมฤทธิ์สูงสุดในระยะเวลาที่กำหนดเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยและสวัสดิภาพของประชาชนทุกชีวิตในภาพรวม ทางนี้นโยบายจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกี่ยวข้องกับทุกหน่วยงานจะถูกนำไปจัดทำแผนงานโครงการและมาตรการต่างๆรองรับโดยมีงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และงบกลางที่ผ่านการอนุมัติภายใต้การขับเคลื่อนงานการกำกับดูแลและอำนวยการของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทุกท่านซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวย้ำค่ะ ว่าการขับเคลื่อนประเทศฝ่าวิกฤตภัยโรคระบาดครั้งนี้เป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่บนความยากลำบากของประชาชนทุกชีวิตโดยมีความมุ่งหวังให้ประชาชนทุกคนต้องหนักแน่นมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมมากขึ้นรวมทั้งให้ความร่วมมือทางสังคมกันอย่างแรงกล้าด้วยความเข้าใจและวางใจกันพร้อมขอให้เชื่อมั่นในระบบงานและตัวบุคคลทั้งข้าราชการฝ่ายการเมืองและข้าราชการประจำเพื่อต่อสู้และผ่านวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างสวัสดิภาพ แม่ทัพภาคที่สองได้ประชุมหน่วยขึ้นตรงสังกัดกองทัพภาคที่สองนะคะเตรียมรับมือกับปัญหาโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ยืนยันว่าทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ที่ค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่สองได้ร่วมประชุมกับหน่วยขึ้นตรงสังกัดกองทัพภาคที่สองโดยมอบแนวทางการใช้กำลังสารวัตรทหารเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานสนับสนุนฝ่ายบ้านเมืองในการรักษากฎหมายตามพรกฉุกเฉินทุกจังหวัดตามคำสั่งผู้บัญชาการทหารบกและเน้นย้ำกองกำลังป้องกันชายแดนให้เข้มงวดกวดขันช่องทางท่าข้ามต่างๆโดยเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรที่ได้รับอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าที่ผ่านแดนได้อยู่ทางนี้ให้ประสานการปฏิบัติกับกองกำลังประเทศเพื่อนบ้านโดยใกล้ชิดให้ความสำคัญสูงสุดเรื่องมาตรการดูแลกำลังพลและครอบครัวให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อเพื่อให้กำลังพลของกองทัพภาคที่สองมีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนและยืนยันว่าทหารจะไม่ทอดทิ้งประชาชนและพร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ส่วนที่แผนกพยาธิวิทยาโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักได้ร่วมกับหมวดพลเสนารักษ์คิดค้นและพัฒนาโควิดบ็อกซ์ค่ะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการป้องกันไม่ให้นักเทคนิคการแพทย์ผู้ทำการเก็บสิ่งส่งตรวจสัมผัสสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยโดยนำตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ไม่ได้ใช้แล้วซึ่งได้รับการสนับสนุนจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนอุตรดิตถ์มาดัดแปลงให้มีช่องสำหรับสอดมือเพื่อใช้สำหรับเก็บสิ่งส่งตรวจจากผู้ป่วยพร้อมทั้งมีการติดตั้งพัดลมสร้าง positive pressure เพื่อป้องกันไม่ให้ละอองฝอยกระจายเข้าหาผู้ตรวจชนิดมีแผ่นกรอง HEPA filter และไฟส่องสว่างภายในตู้เพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้ป่วยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตลอดจนเป็นการลดการใช้ชุด พี พี อี ที่มีจำนวนจำกัดและขณะนี้อยู่ในภาวะขาดแคลนอีกด้วยค่ะ
นี่เตยจะไปไหน เตยว่าจะไปซื้อยาอาหารแล้วก็ของใช้ในครัวนิดหน่อย ไม่ต้องซื้อมาเยอะนะ เพราะว่าร้านขายยายังเปิด ส่วนซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านขายอาหารแบบสั่งกลับบ้านในห้างก็ยังเปิดทุกวัน แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแตง เพราะว่าไม่ต้องกักตุนสินค้าแล้วก็ซื้อของเท่าที่จำเป็นเนาะ ใช่แล้ว ส่วนธนาคารตลาดนัดปั๊มน้ำมันแล้วก็ปั๊มแก๊สเนี่ยก็ยังเปิดให้บริการตามปกตินะ แบบนี้ก็ดีเลย คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ช่วยกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ และติดตามข่าวสารอย่างถูกต้องชัดเจนกดหมายเลขหนึ่ง ที วี ไฟว์ เอช ดี วัน ททบ ห้า นำคุณค่าสู่สังคมไทยนะคะ
เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนกันต่อค่ะ
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี แห่งการสถาปนากระทรวงกลาโหมที่ยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีเป็นองค์กรนำในการสร้างหลักประกันความมั่นคงของรัฐรักษาผลประโยชน์แห่งชาติและพึ่งพาตนเองเพื่อความผาสุกร่มเย็นของประชาชนด้วยปณิธานกลาโหมเทิดราชารักราชชาติมั่นคง
ช่วงนี้รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนจะพาคุณผู้ชมไปดูชีวิตภายในรั้วทหารของพลทหารซีดีกันทีปิติทันค่ะซีดีนั้นเคยเป็นอดีตแรปเปอร์ชื่อดังนะคะก้าวลงจากเวทีคอนเสิร์ตวันนี้เข้ามารับใช้ชาติเขาได้รับประสบการณ์ที่ล้ำค่าจากกองทัพบกอย่างไรบ้างติดตามเรื่องราวของพลทหารซีดีค่ะ
ผมพูดว่าซีให้คุณพูดว่าดีเอ้าซี ซี ถ้าผมพูดว่ากันให้คุณพูดว่าทีเอ้ากัน กัน
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มให้สักนิดส่งซิกให้สักหน่อย Return fucking lit โอ้ we damn boy แล้วนี่เธอเมาหรือ
คุณผู้ชมคะเราได้เห็นผลงานของนักร้องนักแสดงคนนี้มามากมายในอาชีพที่เขารัก จนวันนี้ค่ะเขาได้รับอีกบทบาทหน้าที่หนึ่ง นั่นก็คือการเข้ามารับราชการเป็นทหารกองประจำการ จากวันนั้นนะคะที่เขาจับสลากได้ใบแดง จนถึงวันนี้นะคะที่เขามาเป็นรั้วของชาติ บทบาทหน้าที่นี้ทำให้ซีดีได้เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงได้ให้อะไรกับเขาบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับพลทหารซีดีกันทีปิติทันหรือ ซี ดี จี ที กันค่ะ ซีดีคะก่อนเข้ามาเป็นทหารเนี่ยเราทำอะไรมาก่อน
ครับ ก็ก่อนหน้านี้เป็นเป็นแรปเปอร์ครับแล้วก็เป็นอ่านักแต่งเพลงครับ
อืม ค่ะ
เป็นนักแสดง
โอ้โห
ครับประมาณนี้ครับ
โหแสดงว่าชีวิตก่อนเข้ามาเป็นทหารก็อีกสไตล์หนึ่งเลยจนวันนี้เข้ามาเป็นทหารรับใช้ชาติ
ครับ
ทีนี้การเข้ามาเป็นทหารได้เปลี่ยนแปลงอะไรจากพลเรือนคนหนึ่งมาเป็นพลทหารบ้างคะ
ก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากๆน่าจะมีความเป็นระเบียบมากขึ้นครับเพราะว่าปกติเราค่อนข้างทำอะไรแบบฟรีสไตล์
อืม อ่ะฮะ
ตามใจตัวเองแล้วก็อยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำอะไรก็ไม่ทำแต่ว่าอยู่ที่นี่ก็คือต้องทำเหมือนกับทุกคนครับเหมือนกับเพื่อนๆทหารทุกคนแล้วก็
ค่ะ อืม อ่า
ทุกวันเนี่ยจะทำเหมือนเดิมตลอดก็จะฝึกในเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เราต้องรวดเร็วอะครับแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
เราก็ต้องแบบเหมือนฝึกร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้นด้วยครับ
อ๋อก็แสดงว่าการเข้ามาเป็นพลทหารเขาก็จะมีระเบียบปฏิบัติประจำวันให้เราได้ปฏิบัติกันเนาะก็แตกต่างจากชีวิตเดิมที่มีตารางงานก็จริงแต่ว่าตารางงานของการเป็นนักแสดงกับการเป็นพลทหารก็จะไม่เหมือนกันคนละแบบกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่เหมือนกัน ครับ ต้องตื่นตีห้านอนสามทุ่ม
ค่ะ
ปกติอยู่บ้านก็นอนหกโมงเช้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอน
อ่า ไปทำงานจนดึก
นอนบ่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืน
อ๋ออืม ค่ะก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเราก็สามารถปรับตัวได้ถูกไหมนี่เข้ามาประจำการเป็นระยะเวลากี่สัปดาห์แล้วคะ
ตอนนี้สิบสัปดาห์แล้วครับฝึกเสร็จแล้วครับ
อืม อืมก็ฝึกเสร็จในขั้นต้นของการเป็นทหารกองประจำการ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้การเป็นทหารกองประจำการเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้อะไรมากกว่าที่เราคิดไว้ตอนต้นเนาะแต่พอเราเข้ามาสัมผัสเองแล้วเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ทีนี้สามารถต่อยอดอาชีพการทำงานของซีดีในชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างคะ
ผมว่าน่าจะได้กับทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเพราะว่าอย่างแน่ๆคือได้ระเบียบวินัยแล้วก็
อืม ค่ะ
เอ่อ อะไรที่เราไม่อยากทำหรือว่าเราไม่เคยทำเราก็ได้ทำที่นี่ครับแล้วก็
อืม ค่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยครับแล้วก็เห็นความเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวครับอันสิ่งนี้น่าจะได้กันเยอะครับ
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่หาจากข้างนอกไม่ได้หาจากที่ไหนไม่ได้แล้วเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ซีดีฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการหรือว่าอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจก่อนที่จะเข้าตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆแล้ว ก่อนหน้าที่จะเกณฑ์ทหารเนี่ยครับเราก็มีตัวเลือกให้เลือกเยอะครับ
อืม
ถ้าเกิดตั้งแต่เด็กก็คือเรียนรอดอก็ได้
ค่ะ
หรือว่าถ้าโตมาหน่อยเรียนจบปริญญาตรีก็สมัครก็แค่หกเดือน
อ่าก็เทียบวุฒิ
จับโดนก็แค่ปีเดียว
ค่ะ
หรือว่าเอ่อเรียนม หก ก็สมัครปีหนึ่ง
อืม
โดนก็อาจจะสองปีนะครับเรามีทางเลือกตั้งนานแล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครโดนใบแดงเนี่ยผมว่ามันก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแล้วก็มีสิ่งที่หลายๆอย่างที่ไม่เคยทำแล้วต้องทำแน่นอนแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
ก็จะทำให้เราแบบเป็นผู้ชายแบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
มีความเป็นผู้นำมากขึ้นแล้วก็ เอ่อมันทำให้มันทำให้เราเป็นคนที่มีมีคุณภาพมากขึ้นในสังคมครับ
ค่ะอะไรที่ไม่เคยทำวันนี้เราได้มาทำเองและสุดท้ายเราสามารถทำมันได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จและเป็นความภูมิใจของตัวเราเองรวมไปถึงครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของซีดีด้วย
ใช่ ครับ
ค่ะและนี่นะคะคือบทบาทหนึ่งของพลทหารค่ะที่จากชีวิตพลเรือนเข้ามาเป็นพลทหารซีดีพลทหารกันทีปิติทันค่ะ
และวันนี้รายการของเรานะคะจะลากันไปด้วยภาพภารกิจทหารออกปฏิบัติการล้างสิ่งปนเปื้อนขจัดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประกอบบทเพลงคนดีไม่มีวันตายของคุณทีชัยเดชซึ่งจัดทำขึ้นโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกเพราะประชาชนคือคนสำคัญค่ะสวัสดีค่ะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี